11 นิสัยที่จะทำให้ชีวิตของเราง่ายและมีความสุขมากขึ้น มีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เรามาฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะพี่แอ๋วนะคะ Awaken Me กับ Daily Awakening เจอกันทุก6โมงเช้านะคะ กับเสียงที่จะมาปลุกทุกคนให้ตื่น แล้วก็เปลี่ยนไปมีชีวิตที่ดีที่สุดแบบที่เป็น best version ของเรา แม้ว่าเราจะมีโอกาสมากมายในทุกวันนี้ แต่หลายคนก็ไม่ได้รู้สึกมีความสุข เพราะเรามักจะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นที่เขาประสบความสำเร็จและมองว่าชีวิตของเรา ช่างล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า มีความสัมพันธ์ที่ toxic งานที่น่าเบื่อ เงินเดือนที่น้อย รูปร่างก็ไม่เป็นไปตามที่อยากได้ หน้าตาก็ไม่สวย ไม่หล่อ นี่เป็นเพียงปัจจัยบางประการที่ทำให้เรารู้สึกเศร้า วิธีเปลี่ยนความคิด กำจัดความคิดเชิงลบและสนุกกับชีวิตอย่างเต็มที่ คำถามนี้จะได้รับคำตอบในคลิปนี้ค่ะ เราจะมาย่อยทั้ง 11 ข้อไปพร้อมๆกัน ข้อที่ 1 คือ หยุดเอาใจคนอื่น ไม่มีอะไรผิดกับการใส่ใจความเป็นอยู่ที่ดีของคนรอบข้าง แต่บางครั้งมันอาจจะเกิดจากความปรารถนาที่จะไม่ทำให้พวกเขาผิดหวัง หรือต้องการตอบสนองต่อความคาดหวังที่ พวกเขาคาดหวังจากตัวเรา หลายคนมุ่งหวังที่จะทำให้คนอื่นพอใจ เพราะกลัวว่าจะทำให้เขาไม่พอใจ แล้วเขาจะไม่ชอบ และบางครั้งพฤติกรรมนี้ก็จะหลีกเลี่ยงการขัดแย้ง แต่มันทำได้ในระยะสั้น แม้ว่าพฤติกรรมนี้จะช่วยหลีกเลี่ยงความขัดแย้งในระยะสั้นได้ แต่อาจจะทำให้เรารู้สึกเหนื่อยล้า และไม่พอใจ จากการต้องมาคอยเอาใจ ตามใจคนอื่นจนลืมความต้องการของตัวเองจริงๆ ซึ่งเป็นเรื่องยากมากสำหรับเรา ข้อที่ 2 อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เรามักจะเปรียบเทียบตัวเองกับคนที่ชีวิตของเขาสมบูรณ์แบบ แม้รู้ว่ามันทำให้เรารู้สึกแย่ก็ตาม สิ่งที่ควรค่าแก่การจดจำก็คือไม่มีใครในโลกมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ สิ่งที่เราควรจดจำก็คือไม่มีใครในโลกนี้มีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ แม้ว่าภายนอกจะดูเป็นเช่นนั้น แต่ว่าถ้ามีใครสักคนทำให้เรารู้สึกประทับใจในความรู้ความสำเร็จ หรือคุณสมบัติอื่นๆ แทนที่จะเปรียบตัวเองกับคนคนนี้ จงปฏิบัติต่อคนคนนั้นเหมือนเป็นแรงบันดาลใจของเรา และอย่าลืมที่จะรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่แล้ว เพราะสิ่งนั้นทำให้เรามายืนอยู่ตรงนี้ ข้อที่ 3 คือ จงดูแลรูปลักษณ์ภายนอกของตัวเอง รูปลักษณ์ของเราไม่เพียงแต่ส่งผลต่อการรับรู้ของผู้อื่นเท่านั้นแต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเอง จงจำไว้ว่าสุขอนามัยที่ดีเป็นสิ่งสำคัญต่อร่างกายของเรา ความสะอาด ฟัน ผม เล็บ เป็นสิ่งที่เราทุกคนควรดูแลอย่างดี สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือต้องรู้สึกดีกับร่างกายของตัวเองด้วย การออกกำลังกายเป็นประจำ แล้วก็ทานอาหารที่เป็นประโยชน์ จะส่งผลดีต่อสุขภาพของเรา ต่อสภาพผิวของเรา เพื่อให้เราได้ดูดี เมื่อเราดูดีเราก็จะรู้สึกดีกับตัวเองเราไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินหลายบาทสำหรับขั้นตอนการเสริมสวยหรือว่าเสื้อผ้าแพงๆ สิ่งสำคัญคือเราต้องดูแลความสะอาดและความเรียบร้อยของมัน ข้อที่ 4 คือให้ความสำคัญกับสุขภาพเป็นอันดับแรก เหตุผลว่าทำไมสุขภาพจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตเรา เมื่อร่างกายของเราอ่อนแอเราจะรู้สึกเจ็บปวดและเหนื่อยล้าตลอดเวลา ยากที่จะใช้ชีวิตอย่างสนุกและลงมือทำอะไรให้ชีวิตของเราประสบความสำเร็จ การฟังร่างกายของเรา การตรวจสุขภาพประจำปี การพบแพทย์เมื่อรู้สึกไม่สบาย เมื่อพูดถึงสุขภาพเราเราหมายถึงทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจด้วย จงอย่าละเลยสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ถ้าเหนื่อยล้ารู้สึกไม่มีความสุข ลองหาเวลาว่างเล็กๆน้อยๆ ผ่อนคลายอารมณ์เพื่อรักษาสภาวะจิตใจของเรา ให้คงที่และมีความสุข ข้อที่ 5 อดทนไว้ การบรรลุสิ่งที่ยิ่งใหญ่มักต้องใช้ความมุ่งมั่นอย่างมาก และสิ่งสำคัญก็คือต้องใช้เวลา ดังนั้นอย่ายอมแพ้ หากเธอยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่แม้ว่าเวลาผ่านไป เป็นวัน เป็นสัปดาห์ เป็นปี เช่น ถ้าเป้าหมายของเราคือการลดน้ำหนัก เราไม่จำเป็นต้องโฟกัสที่ผลสำเร็จของมัน แค่สนุกไปกับเส้นทางระหว่างเดินทาง นับความสำเร็จเล็กๆน้อยๆ เพราะความสำเร็จน้อยๆเหล่านี้จะพาเราไปสู่เส้นชัยในที่สุด ข้อที่ 6 กำจัดนิสัยทำลายล้างของตัวเองซะ การควบคุมชีวิตของตัวเองเป็นสิ่งที่จำเป็น แต่เราต้องมีความสุขไปด้วยเช่นกัน ยังไงก็ตาม เรามักจะสูญเสียการควบคุมเหล่านี้เมื่อชีวิตของเราเต็มไปด้วยนิสัยที่ ไม่มีวินัย นิสัยที่ แย่ๆ อย่างเช่น สูบบุหรี่ ชอบดื่ม เล่นการพนัน ติดโซเชียลมีเดีย ซึ่งสิ่งนั้นจะทำให้เรารู้สึกแย่ สิ่งนั้นกินเวลาและกินพลังงานอันมีค่าของเรา ซึ่งเราอาจจะใช้เวลานั้นทำอะไรที่เป็นประโยชน์กว่านี้ เช่น การพัฒนาตัวเอง การสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับคนที่เรารัก และการบรรลุเป้าหมายของเรา ข้อที่ 7 คือ ออกจากบ้านทุกครั้งที่เรารู้สึกไม่สบายใจ สิ่งเดียวที่ทำให้เราอยากทำคืออดทนและซ่อนตัวอยู่ในบ้าน และใช้เวลาทั้งวันไปกับการดูซีรีส์ถ่ายโซเชียล พฤติกรรมเหล่านี้จะทำให้โอกาสที่จะเพิ่มความพอใจในชีวิตมีค่อนข้างต่ำ ต่อไปถ้าเรารู้สึกไม่สบายใจ ลองออกจากบ้านไปเดินเล่น ไปทำกิจกรรม ไปดูธรรมชาติ ไป grounding เพื่อให้เรามีพลัง และมันอาจจะช่วยให้เราพบทางออกสำหรับปัญหาต่างๆที่เราเจอ ข้อที่ 8 อย่าเดินตามคนอื่นอย่างไร้จุดหมาย เมื่อเราได้ยินมาว่ามีคนประสบความสำเร็จในแง่มุมใดมุมหนึ่ง เราจะเริ่มเดินตามเส้นทางเดียวกัน แม้ว่าเราจะได้รับประโยชน์จากสิ่งนี้ก็ตาม บ่อยครั้งที่ทิศทางใดทิศทางหนึ่งขัดกับความชอบของเรา นอกจากนี้ยังทำให้เราเครียดและหงุดหงิดด้วย จะดีกว่ามากที่เราจะมุ่งเน้นไปสิ่งที่เราสนใจจริงๆ และเดินไปในทิศทางนั้น ข้อที่ 9 อย่ายอมแพ้หลังจากที่ล้มเหลว หากทุกคนที่ล้มเหลวยอมแพ้ทันที เราคงไม่มีนักกีฬา ไม่มีศิลปิน ไม่มีนักวิทยาศาสตร์ที่โดดเด่นในปัจจุบันนี้ น่าเสียดายที่พวกเขาหลายคนมีใจที่กล้าหาญ และยอมแพ้เมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง จงจำไว้ว่าความล้มเหลวเกิดขึ้นได้กับทุกคน เราแค่ต้องขอบคุณความล้มเหลวที่ทำให้เราแข็งแกร่งและได้เรียนรู้ว่าเราควรหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดใดบ้างในอนาคต ข้อที่ 10 ค่อยๆเปลี่ยนแปลง หากคุณตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง มันมีความเสี่ยงสูงที่คุณจะยอมแพ้กับความคิดนี้ในทันที การเปลี่ยนแปลงทีละน้อยและเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่เราบรรลุเป้าหมายแรกได้แล้วนั้น จะทำให้เรารู้สึกดีและมั่นคงขึ้น จำไว้ว่าคุณภาพมักหมายถึงมากกว่าปริมาณ จงเน้นที่คุณภาพไม่ใช่ปริมาณ ดังนั้นควรโฟกัสอย่างใดอย่างหนึ่งที่เราสามารถเริ่มต้นได้ทันที และลงมือทำมันจนกว่าจะสำเร็จ แล้วค่อยขยับไปทีละนิดทีละนิดทีละนิด ข้อที่ 11 ข้อสุดท้าย จงเลือกตัวเองก่อนเสมอ เมื่อเราพูดถึงการให้ตัวเองก่อน เมื่อเราพูดถึงการให้ตัวเองก่อน เราไม่ได้หมายถึงว่าเราเป็นคนเห็นแก่ตัว ด้วยอีโก้ที่พองโต เราหมายความว่า เราไม่ควรละเลยความต้องการของตัวเองเพื่อไปสนใจคนอื่น ที่เรียกร้องจากเราตลอดเวลา และไม่ตอบแทนสิ่งใด จงจำไว้ว่าคนรอบตัวเรา มีอิทธิพลอย่างมากว่าเราเป็นคนแบบไหนในปัจจุบัน และอนาคต ดังนั้น คน toxic ต่างๆที่อยู่รอบตัวเราที่คอยฉุดเราลงไปเรื่อยๆ ได้เวลาตัดเขาออกจากคนเหล่านั้น รักษาความใกล้ชิดเฉพาะคนที่สนใจความสุขของคุณอย่างแท้จริง คนที่สร้างพลังงานบวก คนที่ชื่นชมเรา เธอจะเริ่มชื่นชมตัวเองมากขึ้น และเชื่อว่าเธอสมควรได้รับสิ่งดีๆ การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราลงมือทำ และติดตามเป้าหมายของเราอย่างสม่ำเสมอ ดังนั้นอย่าปล่อยให้ความล้มเหลวเล็กๆน้อยๆ มาทำให้เรารู้สึกแย่ ปฏิบัติกับสิ่งนั้นเหมือนเป็นบทเรียนอันล้ำค่า ดูแลร่างกายและจิตใจของตัวเอง เพราะจะช่วยเพิ่มความภาคภูมิใจในตัวเอง และความพึงพอใจในชีวิต ให้สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เพราะความเป็นอยู่ที่ดีของเราขึ้นอยู่กับสิ่งเหล่านี้เป็นส่วนใหญ่ หลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่ทำลายตัวเอง การเสพติดต่างๆที่ขัดขวางไม่ให้เราบรรลุเป้าหมาย แทนที่นิสัยเชิงบวกที่จะส่งผลดีในระยะยาว ตัดสินอย่างรอบคอบและก้าวไปทีละเล็กทีละน้อย เพื่อไม่ให้เราท้อแท้ อย่าเดินตามเส้นทางเดียวกับคนอื่น เพียงเพราะว่าดูว่าปลอดภัย ให้คิดถึงสิ่งที่คุณต้องการและสิ่งที่คุณชอบอย่างแท้จริง จงอย่ากลัวที่จะก้าวไปในทิศทางนั้น แม้ว่ามันจะกลายเป็นสิ่งที่ไม่ใช่การตัดสินใจที่ดีที่สุด เพราะสุดท้ายเราจะได้บทเรียนและได้เรียนรู้สิ่งที่มีค่าจากประสบการณ์นั้น และอย่าอนุญาตให้ความสุขของเราขึ้นอยู่กับผู้อื่นจนเกินไป จงแวดล้อมตัวเองด้วยคนที่หวังดีต่อตัวเราจริงๆ และอนุญาตให้คน toxic เดินจากออกชีวิตของเรา อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น และอย่าปล่อยให้ใครบอกคุณว่าคุณด้อยกว่าหรือคุณไม่เหมาะสม คุณไม่ดีพอ จงพิสูจน์ตัวเองให้เห็นว่า จงพิสูจน์ตัวเองกับตัวเองว่าคุณมีความสามารถมากกว่าที่คุณคิด เท่านี้ นี่คือ 11 ข้อที่อยากชวนทุกคนมาโฟกัสที่ตัวเอง ลองฝึกดูนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคน สวัสดีค่ะ